เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่ กกต.
เปิดประตูสู่กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ในช่วง บ่าย 2:30 นถึง บ่าย 3 โมงค่ะกับเรื่องราวการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ คุณผู้ฟังคะในการทำงานของแต่ละหน่วยงานซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐนั้นองค์กรที่สำคัญในการที่จะส่งเสริมการขับเคลื่อนแล้วก็เผยแพร่ภารกิจของหน่วยงานนั้นก็คือส่วนงานของประชาสัมพันธ์ค่ะและทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเองก็มีส่วนงานนี้เช่นกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับภารกิจของงานด้านนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเราอยู่กับผอ.พัชรินทร์รัตนวิภาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนันประภัสค่ะและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะก็เชื่อว่าการทำงานของหน่วยงานก็คงจะได้รับผลกระทบด้วยแล้วการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งล่ะคะเจอกับผลกระทบหรือปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะการแพร่ระบาดของโควิดนะคะจะทำให้ทุกคนได้รับผลกระทบทุกหน่วยงานก็ต่างได้รับผลกระทบเช่นกัน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะก็ได้รับผลกระทบตรงนี้แต่ผลกระทบตรงนี้เราก็ถือว่าเป็นโอกาสค่ะที่เราจะได้เรียนรู้ถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมการสื่อสารมาประยุกต์ใช้ในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะในยุคดิจิทัลต่างๆเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะวางแผนพัฒนาทักษะการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ของบุคลากรผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆซึ่งเราก็จะใช้โอกาสนี้ค่ะดำเนินการจัดทำโครงการแผนงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายต่างๆค่ะ
ค่ะแล้วช่องทางในการที่เราเน้นนะคะในการสื่อสารหรือประชาสัมพันธ์ไปนี่เราเน้นในเรื่องไหนบ้างคะ
ค่ะสำหรับช่องทางต่างๆที่เรามีทางด้านสื่อสารออนไลน์นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้มีโครงการจัดการอบรมในทักษะการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ต่างๆเมื่อมีการอบรมตรงนี้ปุ๊บ ช่องทางของการสื่อสารต่างๆที่เราใช้และเราจะนำมาประยุกต์เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยนี้มากที่สุดก็มีอยู่หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางด้านเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะซึ่งจะเป็นแหล่งรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการนะคะ และก็ทางด้านแฟนเพจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะให้ข้อมูลที่ท่านผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาดูได้ช่องทางทาง ECT Thailand นะคะซึ่งจะเป็นรวบรวมวิดีทัศน์สปอร์ตอะไรต่างๆที่มีในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละของการเลือกตั้งเพื่อที่จะเป็นข้อมูลพื้นฐาน และตอนนี้ค่ะข้อมูลทางสายด่วน 1444 ค่ะที่จะบริการตอบคำถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งในประเด็นต่างๆด้วยแนวคิดที่บอกว่าทุกคำถามมีคำตอบทุกคำตอบของเราติดตามด้วยความใส่ใจนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะใช้ การเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆและรวมถึงข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดนะคะเราสามารถที่จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งบนภารกิจของการจัดการเลือกตั้งได้ค่ะ
ค่ะ แล้วเราเน้นช่องทางในการประชาสัมพันธ์อะไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่เราเน้นนะคะก็จะมีทาง www นะคะทางแฟนเพจค่ะซึ่งตรงเนี้ยเราจะเน้นในเรื่องของข่าวสารเครือข่ายต่างๆที่จะให้เกิดทัศนคตินะคะภายใต้ร่มเงาของการเลือกตั้งอย่างโปร่งใส ซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะให้เครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมนะคะไม่ว่าจะแสดงความคิดเห็นต่างๆให้คำแนะนำอะไรต่างๆซึ่งเราก็เปิดเป็นข้อมูลแหล่งให้ความรู้ต่างๆที่ทุกคนสามารถเข้ามาหาความรู้เรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งได้ค่ะ
ค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ในเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะในเรื่องของการเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งระหว่างเลือกตั้งหลังเลือกตั้งและรวมถึงตอนนี้ค่ะการปลุกจิตสำนึกในเรื่องของการที่บอกว่าทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์อย่างโปร่งใสนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะเน้นย้ำกันมาโดยตลอดและคงจะต้องดำเนินการต่อไปค่ะ
ค่ะ ปกติแล้วในส่วนงานของประชาสัมพันธ์เนี่ยจริงๆจะต้องทำภารกิจค่อนข้างจะเยอะนะคะ ถ้าให้พูดถึงภาพรวมทั้งหมดของงานประชาสัมพันธ์ที่เราจะต้องทำเนี่ย
ค่ะ
ทำอะไรบ้างอะคะ
ค่ะในภารกิจของสำนักงานนะคะในเรื่องของสำนักประชาสัมพันธ์ที่ต้องดำเนินการก็คือในเรื่องของการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะคะที่ประชาชนอยากทราบเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
การสร้างภาคีเครือข่ายในด้านของการสื่อสารนะคะที่เราจะได้เข้าใจตรงกันว่าภายใต้กฎระเบียบและการปฏิบัติไปสู่ประชาชนนั้นควรจะเป็นทิศทางเดียวกันอย่างไร เรื่องความสุจริตโปร่งใส ของการดำเนินการจัดการเลือกตั้งระหว่างผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น ผู้มีสิทธิเลือกตั้งพรรคการเมืองผู้ดำเนินการจัดการเลือกตั้งหรือผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่ตรวจสอบการเลือกตั้งนะคะนั่นคือภารกิจรวมๆทั้งหมดที่เราจะต้องดำเนินการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทุกคนได้รู้เข้าใจยอมรับและสู่การปฏิบัติค่ะ
ค่ะที่ผ่านมานะคะก็มีการเลือกตั้งระดับชาติที่เกิดขึ้นไปแล้วการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นที่ยังคงดำเนินอยู่ยังไม่จบสิ้นนะคะ เรา
ค่ะ
เคยมีการประเมินผลในเรื่องราวของการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับการดำเนินการจัดการเลือกตั้งที่ผ่านไปไม่ว่าจะเป็น 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 หรือเมื่อวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมาในภาพรวมก็มีการตื่นตัวและออกไปใช้สิทธิ์กัน ซึ่งในสถานการณ์ตรงนี้ค่ะเราได้มีการถอดบทเรียนนะคะว่าสิ่งที่สื่อสารออกไปหรือสิ่งที่ประชาชนได้รับประชาชนเข้าใจมีมากน้อยเพียงใดซึ่งการถอดบทเรียนตรงนี้ค่ะเราจะนำมาเป็นแผนโครงการกิจกรรมต่างๆต่อไปซึ่งเราจะต้องดำเนินการต่อไปซึ่งการเลือกตั้งที่จะถึงก็คือไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นเมืองพัทยาหรือว่ากรุงเทพมหานครต่อไปค่ะซึ่งการถอดบทเรียนนี้ก็มีหลายหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายจัดการเลือกตั้งหรือแม้กระทั่งในส่วนของจังหวัดที่เกี่ยวข้องเราก็จะร่วมกันถอดบทเรียนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเวลาประชาสัมพันธ์นะคะอย่างเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานกลางหรือว่าทางกกต.ประจำจังหวัดจะต้องประชาสัมพันธ์กันเองคะ
ค่ะตอนนี้มีอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะและรวมถึงภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องด้วยส่วนที่1ก็คือมีข้อมูลส่วนกลางนะคะที่เป็นจุดหลักที่เราจะสามารถเผยแพร่ออกไป
ค่ะ
เมื่อเผยแพร่ออกไปปุ๊บ จุดรับของเราต่อไปก็คือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดค่ะซึ่งจะมีข้อมูลหลักที่เราเผยแพร่ไปในขณะเดียวกันในบริบทของแต่ละจังหวัดย่อมมีความแตกต่างกันก็จะมีข้อมูลข่าวสารที่เจาะลึกลงไปของจังหวัดนั้นๆที่มีความเหมาะสม และประการที่3ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเราไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยนะคะหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารค่ะ
อืมค่ะพอเล่าแผนงานให้ฟังได้ไหมคะอย่างกรณีที่จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยค่ะเราจะต้องทำแผนประชาสัมพันธ์อะไรยังไงอย่างกรณีเนี้ยยังมีการเลือกตั้งที่รออยู่ไม่ว่าจะเป็นอบตหรือการเลือกตั้งในส่วนของผู้ว่ากรุงเทพมหานครเตรียมแผนประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างคะ
สำหรับการเตรียมแผนของเราเราก็จะมีอยู่3ห่วงระยะเวลาด้วยกันนะคะก่อน ก็คือการปูพรมความรู้ข้อมูลทั่วไปนะคะให้ประชาชนได้รู้ว่าจะมีการเลือกตั้งจะต้องเตรียมตัวอย่างไรจะต้องเลือกอะไรเพื่อที่จะให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นบนพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยนั่นคือห่วงของการที่เราจะต้องปูพรมระหว่างของการเลือกตั้งก็ต้องปลุกค่ะกระตุ้นให้คนที่สามารถจะเข้ามาสมัครมีคุณสมบัติเข้ามาสมัครเมื่อสมัครแล้วก็ต้องปลุกจิตสำนึกในการที่จะเลือกคนดีเข้ามาบริหารบ้านเมืองของเรา
ค่ะ
เมื่อ ปูพรมเสร็จกระตุ้นเรียบร้อยเข้ามามีส่วนร่วมแล้วหลังการเลือกตั้งนะคะก็จะต้องตรวจสอบการทำงานต่างๆนั่นก็คือวงจรของการทำงานของเราที่เราจะต้องให้คงอยู่เพื่อให้ประชาชนจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ
ค่ะ ช่องทางในการที่เราจะติดตามข่าวสารการประชาสัมพันธ์ของ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอะค่ะท่านผอ.พัชรินทร์ช่วยบอกช่องทางนิดนึงได้ไหมคะว่ามีช่องทางอะไรบ้างเว็บไซต์อะไรสื่อ News Media ของเรามีอะไรยังไงคะ
ค่ะสำหรับสื่อต่างๆที่เราอยู่ในมือที่สามารถไปหาข้อมูลต่างๆได้ก็คือ1นะคะมีทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th นะคะซึ่งถ้าหากว่าเราอยากได้ข้อมูลประเภทไหนก็กดไปตามเมนูที่ได้วางไว้แล้ว 2 ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote นะคะซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ นะคะและตอนนี้ค่ะสายด่วน 1444 ของเราก็ยังคงที่จะให้ข้อมูลนะคะหรือว่าท่านสงสัยประเด็นไหนเราก็จะไปหาคำตอบให้กับทุกท่านนะคะ
ค่ะ
และรวมถึงสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะถ้าหากท่านอยู่ในพื้นที่ก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลต่างๆได้หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งทำงานร่วมกับเราอยู่แล้วนะคะท่านก็สามารถไปหาข้อมูลได้ที่ท่านต้องการหรือมีเหตุใดที่ท่านอยากจะสอบถามข้อมูลค่ะทุกช่องทางสามารถมีคำตอบให้ได้ค่ะ
ค่ะงั้นก็อยากให้ท่านพูดถึงแผนงานในปีต่อไปค่ะที่เตรียมไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านงานประชาสัมพันธ์ทั้งในเรื่องของการส่งเสริมภาพลักษณ์องค์กรและก็การเตรียมแผนสำหรับรองรับการเลือกตั้งค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือเราจะต้องมีการระดมนะคะพลังปลุกจิตสำนึกว่าทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์อย่างโปร่งใส ซึ่งในการระดมทุกเสียงคือพลังตรงนี้ค่ะเราก็จะออกมาในรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้สื่อออนไลน์ใช้สื่อในท้องถิ่นเคเบิลทีวีต่างๆหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์นะคะและเป็นมหกรรม เขาเรียกว่ารถเคลื่อนที่อะไรต่างๆที่จะเข้าไปถึงประชาชนมากที่สุดเราคงจะต้องระดมทุกสื่อเข้ามาเพื่อที่จะให้ข้อมูลข่าวสารนี้ไปถึงประชาชนให้มากที่สุดซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะต้องทำทุกมิติให้เกิดอย่างเป็นรูปธรรมนั่นคือสิ่งที่เราวางแผนและการวางแผนนี้จะนำมาจากการถอดบทเรียนที่เราได้เรียนตั้งแต่ต้นไว้ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการประชาสัมพันธ์นะคะแล้วแผนงานปีงบประมาณหน้าล่ะคะตั้งไว้ยังไงคะ
แผนงานของเรานะคะเราก็จะมุ่งไปที่1สื่อออนไลน์2การสร้างภาคีเครือข่าย3นะคะสื่อหลักของเราซึ่งเราก็จะต้องคงประสานบูรณาการและสิ่งสำคัญที่สุดคือสื่อบุคคลค่ะที่เราจะต้องไปแสวงหาความร่วมมือค่ะนั่นก็คือ5มิติในแต่ละมิติตรงนี้ก็จะปลีกย่อยออกไปค่ะว่าในแต่ละมิตินี้จะมีโครงการย่อยออกมาอย่างไรค่ะ
อย่ายกตัวอย่างให้เราเห็นเป็นรูปธรรมสักหน่อยได้ไหมคะเวลาเรามีมากพอเพียงพอที่จะให้ยกตัวอย่างให้เห็นอย่างละเอียดค่ะ
ได้ค่ะ ก็อย่างนี้ค่ะการแสวงหาเครือข่ายเราก็จะออกไปสัญจร4ภาคนะคะนั่นคือ4ภาคตรงนี้ภาคเหนือเราก็จะให้ทุกจังหวัดนะคะเราไปแสวงหาความร่วมมือโดย1จะเชิญประชาสัมพันธ์จังหวัด เชิญผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเชิญผอ.กกต.จังหวัดและอีก3ท่านที่ผอ.กกต.จังหวัดจะเลือกก็คือตัวแทนของสื่อหนังสือพิมพ์สื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์ค่ะเราจะมาระดมความร่วมมือนะคะระดมสมองกันว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์อย่างโปร่งใสเนี่ยเราควรจะมีมิติใหม่อย่างไรเราจะฟังเราจะดำเนินการเราจะทำงานไปพร้อมๆกันเป็นต้นค่ะทั้ง4ภาคนะคะหลังจากที่เราดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วเราก็หวังว่าผลตรงนี้ค่ะจะนำไปก็คือประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากขึ้นมีความเข้าใจนะคะแล้วก็ลดการบัตรเสียลดจำนวนร้องเรียนค่ะมิติต่อมานะคะก็คือมิติในเรื่องของการใช้สื่อหลักของเราในสื่อพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ยังจะคงอยู่นะคะเราก็จะดำเนินการให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องภาคีเครือข่ายของเราได้เข้าไปบูรณาการร่วมแสวงหาความร่วมมือเพื่อที่จะได้ดำเนินการถ่ายทอดหรือจัดทำคลิปอะไรต่างๆออกไปผ่านช่องทางสื่อหลักที่เรา ได้ขอความร่วมมือไว้หรือทำงานร่วมกันค่ะในเรื่องของการให้ความรู้ต่างๆในเรื่องของการปลุกจิตสำนึกในเรื่องของการแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆค่ะสำหรับมิติ ของการรายงานข้อมูลข่าวสารตรงนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะว่าเราจะทำยังไงเพราะการเลือกตั้งแต่ละครั้งไม่ได้ทำงานโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเท่านั้นแต่เราจะมีภาคีเครือข่ายอื่นดังนั้นการรายงานผลต่างๆที่เราจะถอดบทเรียนมาตรงนี้มันน่าจะมีประเด็นอะไรน่าจะมีกรณีใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็จะต้องปรับ ประยุกต์ให้มันเกิดผลดีขึ้นนะคะในมิติของเนื้อหาข้อมูลข่าวสารเราก็จะต้องให้มันสั้นกระชับเพราะในยุคข้อมูลข่าวสารตรงนี้ก็คงจะต้องกระชับเวลาและข้อมูลข่าวสารนั้นต้องเข้าถึงประชาชนให้มากที่สุดซึ่งในแต่ละมิตินี้พยายามที่จะให้ครอบคลุมต่างๆเข้าไว้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เตรียมไว้สำหรับในปีงบประมาณ 2565 ที่จะถึงนี้นะคะ มีอะไรอยากจะฝากไว้ถึงเรื่องราวของงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเชิญเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะก็คือทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์อย่างโปร่งใสนะคะคือสิ่งที่เราจะต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะได้คนดีเข้ามาปกครองบ้านเมืองแต่การจะได้คนดีเข้ามาปกครองบ้านเมืองนั้นมันก็ต้องผ่านกระบวนการต่างๆซึ่งกระบวนการเหล่านี้ทุกเสียงคือพลังที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกันค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะวิทยากรของเราค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งผอ.พัชรินทร์ รัตนวิภาค่ะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบพระคุณคุณนันทพัฒน์ค่ะ
และคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะและเดี๋ยวกลับเข้ามาสู่อีกช่วงหนึ่งกับเปิดประตูสู่กกต.อีกสักครู่ค่ะ
ช่วงคำศัพท์เลือกตั้ง
และในช่วงนี้คำศัพท์เลือกตั้งนะคะเรามีคำว่าการสื่อสารในองค์กรมาฝากกันค่ะสำหรับเรื่องของการสื่อสารในองค์กรนั้นก็เป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลในองค์กรเพื่อที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างบุคคลทุกระดับทุกหน่วยงานในองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่มาติดต่อกับหน่วยงานด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดการเขียนเอกสารต่างๆการแสดงท่าทางระหว่างคนส่งสารกับคนรับสารทั้งในองค์กรและนอกองค์กรค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสื่อสารให้เกิดความเข้าใจระหว่างคนส่งสารและก็ผู้รับสารและก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นในองค์กรนะคะทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่เรานำมาเสนอกับเปิดประตูสู่กกต.ประจำวันนี้ค่ะติดตามรับฟังรายการเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำนะคะทุกๆวันอาทิตย์ บ่าย 2:30 ถึง บ่าย 3 โมงค่ะวันนี้ดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ